คลองแม่ข่า หนึ่งในชัยมงคล7ประการ ที่มีประวัติความเป็นมาควบคู่กับเมืองเชียงใหม่ มากว่า 725 ปี ทำหน้าที่เป็นคูเมืองชั้นนอก ที่โอบล้อมเมืองเชียงใหม่ ด้วยเส้นทางที่ไหลคดเคี้ยวอ้อมเมืองไปมา และยังช่วยในการระบายน้ำจากเขตตัวเมืองลงไปยังแม่น้ำปิง จึงมีส่วนช่วยป้องกันน้ำท่วมเมืองเชียงใหม่ ในฤดูน้ำหลาก และเป็นแหล่งน้ำเพื่อการเกษตร การอุปโภคบริโภค และการสัญจรทางน้ำของคนในพื้นที่ ต่อมาจังหวัดเชียงใหม่ได้มีการขยายตัวอย่างรวดเร็ว และเป็นที่หมายหลักของนักท่องเที่ยวจำนวนมาก จึงทำให้ตัวเมืองเจริญเติบโตอย่างรวดเร็ว ประกอบกับที่ในเวลานั้นยังไม่มีแผนรองรับการเติบโตที่ดี ไม่มีการเตรียมโครงสร้างพื้นฐาน ไม่มีระบบจัดการพื้นที่อยู่อาศัย และไม่มีการวางระบบบำบัดน้ำเสีย
แต่ก่อนนี้น้ำนี่มันดำเหม็นนะเมื่อคืนก็นอนก็ไม่ได้เหม็นดำเป็นน้ำคำ
ขยะนัก ยุงลายก็นัก กลิ่นก็เหม็น
คลองแม่ข่ากลายเป็นห้องน้ำทิ้งไปเลย มันก็ส่งผลกระทบกับพี่น้องชาวบ้าน
จึงทำให้ชุมชนริมคลองแม่ข่ากลายเป็นชุมชนแออัด มีการปลูกสร้างบ้านรุกล้ำไปในลำคลอง เกิดปัญหาขยะในลำคลอง น้ำเน่าเสีย และสภาพแวดล้อมโดยรอบเสื่อมโทรม ส่งผลกระทบต่อสุขภาพของประชาชนที่อาศัยอยู่เป็นอย่างมาก พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงทราบถึงปัญหาที่เกิดขึ้นในคลองแม่ข่า ที่ก่อให้เกิดปัญหาด้านสิ่งแวดล้อม และมลภาวะที่ส่งผลกระทบต่อคุณภาพชีวิตของประชาชน จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ หน่วยราชการในพระองค์ดำเนินโครงการจิตอาสา เราทำความดีด้วยหัวใจ ลงพื้นที่ทำกิจกรรมจิตอาสา ร่วมกับหน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน ผู้นำชุมชน และประชาชนจิตอาสาจังหวัดเชียงใหม่ ที่ต่างร่วมมือร่วมใจกันพัฒนาลำคลอง และปรับภูมิทัศน์ของคลองแม่ข่า และลำน้ำสาขา ตั้งแต่พุทธศักราช 2561 นับเป็นจุดเริ่มต้นของความตื่นตัว เห็นความสำคัญ และความสมัครสมานสามัคคี ร่วมมือร่วมใจกันดำเนินการพัฒนา และอนุรักษ์คลองแม่ข่าของหน่วยงานต่างๆ รวมถึงประชาชนในท้องถิ่น นับแต่นั้นเป็นต้นมา
ก็ด้วยพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 10 ท่านเล็งเห็นเรื่องแม่น้ำลำคลอง แล้วก็ตอนนี้ทำให้มีน้ำไหลใสสะอาด แล้วก็ชาวชุมชนก็มีการค้าขาย ทำให้มีรายได้ มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น แล้วก็มีความสุขกัน
จากการดำเนินงานแก้ไขปัญหาของคลองแม่ข่า ไม่ว่าจะเป็นการจัดหาแหล่งน้ำต้นทุนของลำคลอง การบำบัดน้ำเสียก่อนระบายลงคลอง การพัฒนาพื้นที่คลอง โดยการขุดลอกและกำจัดวัชพืช รวมไปถึงการปรับปรุงภูมิทัศน์โดยรอบ ส่งผลให้บริเวณดังกล่าว มีสภาพแวดล้อมที่ดีขึ้น พร้อมๆกับที่เป็นการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนในพื้นที่ไปในเวลาเดียวกัน ความสำเร็จของโครงการพัฒนาคลองแม่ข่า จึงสามารถนำไปเป็นต้นแบบในการจัดทำโครงการพัฒนาคูคลองในแหล่งชุมชนต่างๆ อีกมากมายหลายแห่ง เป็นการขยายผลจากจุดเล็กๆ ไปสู่ภาพรวมในระดับประเทศ
คุณภาพชีวิตของคนในชุมชนดีขึ้นค่ะ
ผมมีความสุขมากที่คลองแม่ข่ากลับมาสดใสอีกครั้งหนึ่งครับ
ที่นี่สร้างรายได้ให้กับชุมชนค่ะ
คลองแม่ข่าบรรยากาศดีขนาดเลยเจ้า
ขอบคุณที่เข้ามาปรับปรุงคลองแม่ข่า ทำให้เด็กๆในชุมชนได้มีที่วิ่งเล่น ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
หนูมีความสุขมากค่ะ
คลองแม่ข่าในวันนี้ได้รับการปรับปรุงแก้ไข ให้กลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ดึงดูดผู้มาเยือน มีการจัดทำผังกำหนดโซนประเภทสินค้าและบริการอย่างเป็นระบบ เป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจ แก่ทั้งชาวเชียงใหม่และนักท่องเที่ยว มีการปลูกต้นไม้ทั้งไม้ดอกไม้ประดับ รวมถึงพืชผักสวนครัว และดำเนินการด้านการอนุรักษ์ และปรับภูมิทัศน์บริเวณกำแพงดิน ซึ่งเป็นกำแพงเมืองเชียงใหม่เดิม ให้สะท้อนถึงสถานที่สำคัญในทางประวัติศาสตร์ รวมทั้งมีการพัฒนาปรับปรุงบ้านเรือน ริมคลองแม่ข่า ให้สะอาดสวยงาม และยังคงรักษาวิถีชีวิตที่เรียบง่าย สร้างความประทับใจแก่ผู้มาเยือน นอกจากภูมิทัศน์ที่สวยงามสะอาดตา และการได้มาซึ่งแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่แล้ว ผลพวงอันสำคัญที่เกิดขึ้นจากโครงการพัฒนาคลองแม่ข่าก็คือ พลังการมีส่วนร่วมของประชาชน ซึ่งจะเป็นกลไกในการสร้างความรู้สึกสำนึกรักในถิ่นที่อยู่อาศัย และยังจะถ่ายทอดไปสู่เด็ก เยาวชน คนรุ่นต่อไป ให้มีความภาคภูมิใจ และมีส่วนร่วมในการดูแลรักษาคลองแม่ข่า ให้อยู่คู่กับจังหวัดเชียงใหม่ และคู่กับประเทศไทย อย่างยั่งยืนสืบไป